สวัสดีครับนะสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับนะสำหรับคลิปนี้ยุทธขอมาย้อนรอยย้อนอดีตนิดนึงนะครับนะก็มี เวลาโทรคุยหรือว่ามีการพิมพ์แชทสอบถามเนี่ย ก็จะมีน้องๆนะครับนะชอบสอบถามว่าแล้วพี่ยุทธเคยเจอมาก่อนไหมเคยกู้แอปไหนมาครับเคยเอ่อเอาเงินจากแอปไหนมาคะอย่างเงี้ยครับนะก็เดี๋ยวขอตอบในคลิปนี้นะครับนะแต่จริงๆยุทธก็ มีตอบในแชทบ้างแล้วนะครับนะแต่ก็จริงๆผมก็อยากออกมาพูดเหมือนกันนะครับนะก็มาพูดในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ยุทธทำคลิปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมปี หกสี่ นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ ผมไปกู้มาอยู่แอปหนึ่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะครับแอปนั้นมีชื่อว่าแมวเหมียวนะครับนะเป็นเป็นรูปที่ยุทธขึ้นให้นะครับนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามีพี่ๆน้องๆคนไหนบ้างนะครับที่ เข้าไปกู้แอปนี้บ้างนะครับในยุคก่อนๆนะครับ ใน ประมาณหนึ่งปีกว่าแล้วนะครับนะถ้าจะไม่ผิดนะฮะวันนี้ก็ช่วงยี่สิบแปดมกราแล้วน่าจะหนึ่งปีกว่าแล้วครับ ซึ่ง ผ่านมาแล้วปีกว่า ไอแอปแมวเหมียวเนี่ย ยังเสนอหน้าอยู่ใน Play Store ได้ ไม่มีการว่าหน่วยงานรัฐหรือเอกชนไหนนะที่มี มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับกับส่วนเนี้ยในการโฆษณาเนี้ย ยังไม่สามารถลบแอป พวกมิจฉาชีพออกไปได้จาก Play Store นะครับนะอันนี้ผมก็เกริ่นไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าอนาคตข้างหน้านะครับในหน่วยงานภาครัฐเขาจะ เอาจริงเอาจังนะฮะจัดการให้มันออกไปจาก Play Store นะครับเอาออกไปจากการโฆษณาทุกๆแพลตฟอร์มนะครับเพื่อไม่ให้คนไทยเรานะหลงเข้าไปกู้อย่างเช่นผมนะครับตอนนั้นผมกู้มาเนี่ยนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลา นะครับผมกู้ไปได้ยอดมา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับได้ยอดมา หนึ่งพันห้าร้อย คือผมเห็นตอนแรกนะฮะ โฆษณามา เก้าสิบเอ็ด วันถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นะครับ เป็นใครใครก็เอานะครับนะผมเอามานะครับได้มา หนึ่งพันห้าร้อย อ่าโอเคไม่เป็นไร หนึ่งพันห้าร้อย ก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่ทีเนี้ยมีโผล่มานะครับ มีค่าซื้อเพชรซื้อเกมนะครับรวมจ่ายแล้วเนี่ยทั้งหมด สองพันสามสิบห้า บาท มันเริ่มไม่ตรงแล้วนะครับเริ่มไม่ตรงกับอดอกเบี้ยนะครับตอนแรกดอกเบี้ยแค่ไม่กี่บาทนะครับแต่ทีเนี้ยมีค่าเพชรค่าเกม นะครับ เราพยายามติดต่อนะครับ พยายามติดต่อพยายามโทรหานะครับ ก็โทรไม่ติด มีช่องแชทให้คุยในแอป ก็ไม่มีการตอบนะครับไม่มีการตอบทีนี้ผมก็ปล่อย ปล่อยเลยนะครับจนมาถึงวันที่ ยี่สิบห้า ผ่านไป ห้า วัน มีข้อความมี เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับเป็นการทวงจากแอปสินเชื่อแมวเหมียว เฮ้ยไอเราก็งงนะครับเพราะว่าในการโฆษณาเราเห็นแล้วว่าเก้าสิบเอ็ดวันถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวัน มันก็เป็นสามเดือนนะครับ เราสามารถจ่ายได้นะครับกับดอกเบี้ยที่มันโผล่มา หนึ่งพันห้าร้อย เป็น สองพันสามสิบห้า บาทเราสามารถจ่ายได้นะครับภายในสามเดือนได้อยู่แล้วนะเราแค่เอามาใช้ยามจำเป็นในช่วงฉุกเฉินแรกๆ แต่ทีนี้มีข้อความเข้ามาอ้าวเราก็เอะใจแล้ววันที่หก มีการโทรมา มีการโทรมานะครับ เราถึงได้ติดต่อได้คุยกันได้กับเจ้าหน้าที่แอปแมวเหมียวนะครับเป็นผู้หญิงเป็นคนไทยพูดชัดด้วยต้องเป็นคนไทยแน่นอนนะครับพูดจาชัดมากนะเราก็สอบถาม ทำไมต้องโฆษณาหนึ่งร้อยแปดสิบวันเก้าสิบเอ่อเก้าสิบเอ็ดวันถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ เขาให้เหตุผลมาว่าพนักงานคนนี้นะคนไทยนะผมไม่รู้ว่าทุกวันนี้ยังทำอยู่หรือเปล่านะให้เหตุผลมาว่าอ๋อคุณต้องเออทำเครดิตนะต้องจ่ายดีนะฮะถึงจะเพิ่มกำหนดวันเวลาให้อ้าว เราก็เถียงแล้วทำไมคุณไม่แจ้งตั้งแต่แรก อ๋ออันนี้เป็นระบบระเบียบการของทางแอปสินเชื่อค่ะทางบริษัทค่ะ มันก็หาสรรหาคำพูดต่างๆนานาอ่ะโอเคตรงนี้ไม่เป็นไรเอาโทรสอบถามอีก ไม่ได้โทรสอบถามนะครับคุยสอบถามตอนนั้นเลยว่าแล้วไอ้ค่าเพชรค่าเกมคือค่าอะไร ทำไมไม่มีในเงื่อนไขทำไมไม่แจ้งก่อน มันแจ้งมาว่าเป็นค่าการดำเนินการ เอาแล้วไง ตอบอะไรไม่ได้นะครับ ผมก็วางสายนะครับพอถึงวันกำหนดมันวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ผมก็ไม่จ่ายนะครับไม่จ่าย นะฮะแล้วเริ่ม นะแล้วเริ่มคิดที่จะเอ่อพูดคลิปเริ่มที่จะหาข้อมูลนะครับเริ่มหาข้อมูลต่างๆนะครับว่าใครโดนแอปสินเชื่ออะไรพวกนี้บ้างเป็นเงินกู้อะไรแบบนี้บ้างนะครับผมโดนโทรทวงนะฮะ ทั้งโอ้โหเขาเรียกว่าเบอร์เต็มเลยในโทรศัพท์นะครับเพราะว่าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้านะครับโทรไปหาทั้งซัพพลายเออร์โทรไปหาทั้งลูกค้าผมระเนระนาดนะครับผมต้องคอยอธิบายทุกๆอย่างอธิบายอธิบายหมดนะครับ นะหาข้อมูลทุกอย่างเข้าไปที่แอปไป ปฏิเสธการตั้งค่าทุกอย่างนะครับ เฟซนะครับตั้งเป็นส่วนตัวนะฮะไลน์อะไรทุกอย่างทำหมดนะครับตั้งเป็นส่วนตัวให้หมดนะครับแต่การโทรหาเนี่ย มันยังโทรหาคนรอบนอกได้อยู่นะครับนะต้องบอกไว้ก่อนนะฮะมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ยังไงผมก็ต้องทำนะครับ มันก็โทรไปหาทั่วผมก็ต้องอธิบายทั่วนะครับแต่ก็ยังโชคดีนะครับที่คนรอบข้างเข้าใจนะครับและตั้งแต่นั้นมาเนี่ยไอ้ยอดเนี้ยมันเป็นยอดที่น้อย มันตามผมได้อะประมาณเกือบหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็เงียบหายไปนะครับแล้วก็แวบมาครั้งหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง นะผ่านมาปีกว่าแล้ว การข่มขู่ทุกๆอย่างนะครับไม่มีผลอะไรกับผมเลยนะฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนนะครับนะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอันนี้ผมพูดถึงประสบการณ์ตัวยุทธเองนะครับนะที่จะบอกกล่าวไปถึงพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับว่าของผม เป็นแบบนี้นะครับแล้วผมก็ผ่านมาได้แล้วปีกว่านะครับไม่สะเทือนอะไรเลยนะครับไอการข่มขู่นะครับไอการข่มขู่ทุกอย่าง ไม่เป็นจริงนะครับการฟ้องร้องไม่มีเอกสารไม่โผล่มานะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่จะตามมาถึงบ้านไม่มีครับ นะอันนี้สำหรับแอปแมวเหมียวนะครับ นะฮะ เห็นมีเพื่อนๆหลายคนบอกว่าเอ้ยแอปแมวเหมียวนกน้อยพวกเดียวกันบ้างฉับไวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะผมก็พอได้ทราบข่าวข่าวมาบ้างแล้วนะครับหลังจากนั้นนะ นะครับหมายถึงว่าหลังจากนั้นนะครับก็ พอได้ศึกษาข้อมูลแล้วครับแล้วก็เริ่มทำคลิปวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมนะเพื่อให้พี่ๆน้องๆประชาชนทุกคนได้ทราบว่าพวกนี้มันเป็นสินเชื่อมิจฉาชีพและไม่สามารถที่จะ ทำตามที่มันข่มขู่ได้ นะครับหมายถึงตามมาถึงบ้านนะครับมันทำได้แค่โทรข่มขู่ประจานใน Facebook เอาภาพนู้นตัดต่อภาพนี้ตัดต่อมันทำได้แค่นี้นะครับถ้าพวกเรามีสตินะครับก็สามารถผ่านได้ทุกคนเหมือนผม โอเคนะครับสวัสดีครับ